EP แปด ทำไมการมีรายได้ทางเดียว คือการรอวันตาย ความเชื่อที่อันตรายที่สุดที่ระบบการศึกษาและสังคมยัดเยียดให้คุณมาทั้งชีวิต คืออะไร เรียนสูงสูงๆหางานดีๆ มั่นคง Bullshit นั่นคือสูตรสำเร็จของหายนะ เพราะคำว่ามั่นคงกับงานประจำคือคำโกหกที่ใหญ่ที่สุดในโลก วันนี้เราจะมาขยี้ให้เห็นว่าทำไมการมีรายได้ทางเดียว คือการรอวันตาย การมีรายได้จากงานประจำแค่ทางเดียว คือการที่คุณเอาชีวิตทั้งชีวิตไปฝากไว้ในมือของคนคนเดียว เจ้านายคุณ เขาคือคนกำหนดชะตาชีวิตคุณ วันไหนบริษัทขาดทุน วันไหนเขาอารมณ์ไม่ดี เขาตัดคุณทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วชีวิตคุณก็พัง คุณไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเลย มันคือการสร้างบ้านทั้งหลังบนที่ดินของคนอื่น แล้วคนรวยทำยังไง เขาไม่เคยมีรายได้ทางเดียว เขาสร้างกระแสเงินสดหลายสายเหมือนแม่น้ำที่ไหลมารวมกัน จำง่ายๆ สาม สายหลัก รายได้จากการลงแรง active คืองานประจำของคุณใช้มันเป็นฐานทัพ รายได้จากสินทรัพย์ portfolio คือเงินที่คุณส่งไปทำงาน หุ้น กองทุน ที่เราคุยกันใน EP ก่อนๆ รายได้จากระบบ passive คือเครื่องจักรผลิตเงิน ธุรกิจเล็กๆ ค่าเช่า ขายของออนไลน์ที่ทำงานแม้ตอนคุณหลับ เป้าหมายของคุณวันนี้ไม่ใช่การลาออก แต่คือการใช้สมองแบบผู้สร้าง แล้วถามตัวเองว่า กูจะสร้างรายได้สายที่สองจากอะไรได้บ้างวะ หลังเลิกงานแทนที่จะไถมือถือดูเรื่องไร้สาระ เอาหนึ่งชั่วโมงนั้น ไปรับงานฟรีแลนซ์ ไปหัดยิง ad ไปทำช่อง TikTok เริ่มจากเงินหลักร้อย แล้วเลี้ยงมันให้โตเป็นหลักหมื่น จำไว้ว่าคนธรรมดาใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อหาความมั่นคงจากงาน แต่คนรวยใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อสร้างความมั่งคั่งจากหลายแหล่งรายได้ ตอนนี้คุณมีรายได้กี่ทาง คอมเมนต์มา แล้วไปเริ่มสร้างทางที่สองของคุณซะ เจอกัน EP หน้า